A B C D E F G
สวัสดีค่ะ
อะไรค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
ชอบchannel
แล้ววันนี้นะคะ
ครับ
คุณแม่นะคะ คุณแม่นินนะคะก็ได้มา
ได้ยิน จำ
ทำรายการร่วมกับลูกสาวนะคะ ลูกสาวมีชื่อว่าน้องอะไรคะ
น้องเด็กค่ะ
น้องอะไร
น้องเด็ก
น้องอะไรคะ
น้องเด็กค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่ออีชูค่ะ
ชื่อไอโซนะคะ ไอโซอายุกี่ขวบคะ
ชาคั่ว
ไอโซชอบสีอะไรคะ
ชอบสีพิงค์ค่ะ
ชอบสีพิงค์น้องไอโซชอบเจ้าหญิงอะไรคะ
เราไปเชล
ลาพันเซล <laughs> น้องไอโซชอบเล่นอะไรคะ
ถ้าเล่น
เล่นน้ำใช่ไหม
ใช่ครับ
เล่นน้ำที่ไหนคะ
ใช่ครับจนนู้นครับ
ตรงนู้นเล่นที่สระเหรอคะ
ใช่ครับ
แล้วน้องไอโซชอบเล่นทรายไหม
ได้ใช่ครับ
ชอบไปทะเลไหมคะ
ประเทศได้ครับ
น้องไอโซชอบกินอะไร
สวัสดีครับ
ชอบกินข้าวเหรอ ใช่เหรอ
ใช่ครับ
ชอบกินอะไร
สบายใจที่
วันนี้ขอมาทักทาย
เดี๋ยวว่าช้าชอชอบฉันนะ อาเรียกกดย้ายจะพายป้ามาอีช่วยนะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย